บ้านน้ำเกี๋ยน อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน จากหมู่บ้านที่เคยเป็นชุมชนที่ทำอาชีพเกษตรเชิงเดี่ยว ทำสวน ทำไร่ วันนี้กลายมาเป็นหมู่บ้านที่แทบทุกบ้านเก็บสมุนไพรสร้างรายได้ให้ความมั่นคง การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ความร่วมมือจากทุกคน
บ้านน้ำเกี๋ยนเนี่ยเขามีอาชีพอยู่ดั้งเดิมของเขาเลยก็คืออาชีพในเรื่องของการทำการเกษตรเชิงเดี่ยวปลูกข้าวโพดปลูกอะไรในสมัยก่อนนู้น มันเป็นพืชที่ต้องใช้สารเคมีสูงมาก เราก็มีโจทย์ที่ว่าเราจะทำอย่างไรในการแก้ปัญหาให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นโดยการนำมาสมุนไพรที่มีอยู่แล้ว มาพัฒนาก็เลยกลายมาเป็นการรวมกลุ่มรวมก้อนของวิสาหกิจชุมชนชีววิถีตั้งแต่เริ่มต้นรวมกันครั้งแรกเมื่อปี 49
สีม่วงเข้มเกือบดำด้าน
แล้วก็เก็บรักษาไว้โน่นหนึ่งแถว เป็นแปลงสาธิตที่ใช้สำหรับให้คนที่สนใจในเรื่องสมุนไพรเนี่ยมาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ได้เป็นสถานที่ที่ให้ทั้งความรู้ และก็สวยงามแล้วก็ได้มาเห็นกระบวนการผลิตกระบวนการปลูกสมุนไพรแล้วก็นำสมุนไพรเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าวัตถุดิบต้นน้ำเนี่ยป้อนเข้าไปสู่กระบวนการผลิตของเราเราทำที่นี่แบบครบวงจร
ค่ะ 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 ค่ะ
นะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเก็บใบหมี่
ค่ะค่ะ ได้ ค่ะ
เชิญเลยครับ
ช่วงนี้ฝนตก
เขาเก็บเนี่ยเขาจะเก็บใบไม่อ่อนเกินไป
ไม่อ่อนเกินไป
ฮะใบแก่เกินไปก็จะอยู่ในช่วงของกลางๆช่ออย่างนี้แหละ
ปริมาณเก็บได้แต่ละวันนี้เยอะไหมคะ
เนี่ยถ้า ก็แล้วแต่ทางกลุ่มสั่งเข้าไปถ้าสั่ง
อ๋อก็จะมีแผนการเก็บ
ใช่แผนการเก็บว่าวันนี้จะใช้กี่กิโลทำให้พี่น้องมีรายได้จากตรงนี้ซึ่ง
ค่ะแผนการผลิตด้วยกัน
เก็บมาขายเรากิโลละ10 บาท
ค่ะ
สมาชิกส่วนใหญ่ซึ่งปัจจุบันนี้มี700กว่าคน200กว่าหลังเนี่ยค่ะก็คือเป็นสมาชิกที่ปลูกสมุนไพรไว้ตามบ้านแล้วก็ตกลงกันตั้งแต่ต้นน้ำก็คือเกษตรกรผู้ปลูกค่ะว่าจะต้องปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี การขายเราก็มีการกำหนดราคาร่วมกันเป็นรูปแบบของธุรกิจชุมชนที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันค่ะนี่ราคาดีนะคะกิโลละ50 บาทเชียงดาเรามาทำชาลดน้ำตาลในเลือด
อัญชันโลเท่าไหร่คะ
กิโล30ค่ะกิโลสดนะคะ
ค่ะ อย่างที่เห็น <chuckles> คนที่ถือสมุนไพรมาส่งเนี่ยอายุแต่ละท่านเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า50
ที่แรกเขาปลูกกินก่อนปลูกกินก่อนที่นี่เปิ่นตั้งกลุ่มนี้ก็เลยว่าได้ขายเจ้า
ค่ะ ค่ะ
เชียงดานี่ประมาณปีกว่าๆให้เราที่รับซื้อ
ปลูกต้นเชียงดาเยอะพอสมควรค่ะ ไร่6 โลกว่าแม่ก็ได้ 335ค่ะข้อดีนะชาวบ้านที่เราไม่เคยมีรายได้เล็กๆน้อยๆก็ เกิดรายได้ขึ้นมาแล้วได้สุขภาพสิ้นเดือนมาเราก็ได้ตังค์เยอะอย่างแม่ก็มีหุ้นส่วนอยู่ตรงนี้มีเงินปันผลมีรายได้จากการขายสมุนไพรค่ะ
วัตถุดิบที่ลุงปู่มาส่งเมื่อกี้นะคะ
ค่ะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เราก็ จะเริ่มต้นจากทำความสะอาดล้างก่อนค่ะ วิสาหกิจเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้แปรรูปค่ะก็คือเอาสมุนไพรมาทำเป็นแชมพูสบู่โลชั่นอะไรต่างๆทั้งหมด30กว่ารายการแล้วก็วิสาหกิจก็ทำหน้าที่เป็นผู้ขายด้วยค่ะก็คือขายผลิตภัณฑ์เหล่านี้
ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการการบริหารการเอาเรื่องสมุนไพรมาพัฒนาเป็น product เป็นสินค้าหลายๆตัวจนกระทั่งมีจำหน่ายขายไปทั่วประเทศเนี่ยเราไม่ขัดข้อง ความแข็งแรงของกลุ่มอาจารย์บอกไม่ได้ว่ามันอยู่ในขั้นไหน สิ่งที่เรารู้ได้แน่ๆก็คือเรามีรายได้เสริมเรามีความสุขเพิ่มขึ้นครับ